จังหวัดสมุทรปราการ เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ศึกษาธรรมชาติ ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากกรุงเทพ เหมาะแก่การจัดกิจกรรม CSR สัมมนาองค์กรเป็นอย่างยิ่ง เพราะการจัดกิจกรรม CSR สัมมนาองค์กรนั้น เป็นการแสดงให้เห็นถึงความรับผิดชอบ ที่องค์กรมีต่อสังคม และเป็นการสร้างแบรนด์ให้กับองค์กรได้อีกด้วยค่ะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกบางปู เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชินี ตั้งอยู่ภายในบริเวณกองอำนวยการสถานพักผ่อน หรือเรียกว่าสถานตากอากาศบางปู สร้างขึ้นเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติป่าชายเลน โดยมีเป้าหมายคือ การอนุรักษ์ป่าดั้งเดิม และเพิ่มพื้นที่ป่าชายเลนใหม่ในพื้นที่อ่าวไทยตอนใน และการใช้ประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ภายในสถานตากอากาศบางปูแห่งนี้ค่ะ ป้อมพระจุลจอมเกล้า ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมฟ้าผ่า อำเภอเมืองพระสมุทรเจดีย์ ปัจจุบัน ป้อมพระจุลจอมเกล้า อยู่ในความดูแลของฐานทัพเรือกรุงเทพ มีจุดที่น่าสนใจคือ สักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เรือกวงแม่กลอง รวมทั้งภายในมีร้านอาหารของสโมสร ป้อมพระจุล จึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอีกหนึ่งแห่งของจังหวัดสมุทรปราการค่ะ ป้อมผีเสื้อสมุทร ตั้งอยู่ใกล้กับวัดพระสมุทรเจดีย์ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ของไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สอง และมีบทบาทสำคัญในเหตุการณ์เมื่อรศหนึ่งหนึ่งสอง สมัยรัชกาลที่ห้า บริเวณป้อมผีเสื้อสมุทร มีสิ่งที่น่าสนใจหลายจุด ทั้งเส้นทางศึกษาธรรมชาติป่าชายเลน สะพานแขวนทอดยาวข้ามฝั่งมายังป้อมผีเสื้อสมุทร กำแพงป้อมโบราณ รวมทั้งปืนเสือหมอบ ประตูป้อมโบราณ และสะพานชมวิวแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ตลาดโบราณบางพลี ตลาดแห่งนี้อายุประมาณมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี เป็นตลาดรวมยุคสมัยทั้งชาวไทยและชาวมอญ ตลาดมีพื้นที่ไม่กว้าง แต่เมื่อได้เดินชมตลาด ทำให้รู้สึกถึงความดั้งเดิมของบ้านเรือนไม้เก่าแก่ ที่แทบไม่ได้ปรุงแต่ง เป็นชาวบ้านขายของจริงๆ ข้าวของที่ขายส่วนใหญ่ ก็เป็นสินค้าข้าวของเครื่องใช้แบบท้องถิ่นดั้งเดิม โดยเฉพาะร้านขายเครื่องสังฆทาน จะมีอยู่มากเป็นพิเศษ เพราะอยู่ติดกับวัดบางพลีใหญ่ในค่ะ วัดบางพลีใหญ่ เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน และมีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของอำเภอบางพลี เพราะเป็นวัดที่ใช้ประดิษฐานหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยปางมารวิชัย และเป็นหนึ่งในองค์พระสามพี่น้อง ข้างอุโบสถหลวงพ่อโต มีรูปหล่อจำลองหลวงพ่อวัดดังมากมายให้ได้สักการะกัน หรือจะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีให้บูชากันอย่างมากมาย ตลอดจนการทำสังฆทานค่ะ